มาในส่วนของภาระงานที่สามนะคะ PLC หรือชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากที่นี่ก็คือ ที่โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย เน้นการทำ PLC ในรูปแบบทางด้านวิชาการ หรือการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ เพื่อสะดวกต่อการวัดผล และสามารถเห็นผลที่เป็นรูปธรรม อีกทั้งรูปแบบการทำ PLC ของที่นี่จะเป็นรูปแบบที่เป็นทางการ มีลายลักษณ์อักษรการทำงานที่ชัดเจน และมีการทำวิจัยในชั้นเรียนกับนักเรียนจริงๆค่ะ โดยปกติแล้ว PLC ถือเป็นส่วนหนึ่งในเกณฑ์การประเมินวิทยาฐานะ ซึ่งในหนึ่งปีควรมีชั่วโมง PLC อย่างน้อย ปีละ ห้าสิบ ชั่วโมงค่ะ สำหรับกลุ่ม PLC ที่ข้าพเจ้าและเพื่อนๆได้ไปศึกษานั้น เป็น PLC ที่มุ่งเน้นแก้ไขปัญหาผลสัมฤทธิ์และทักษะในการแก้ปัญหา โดยเริ่มจากการที่เริ่มจัดตั้งกลุ่ม PLC ซึ่งจำนวนสมาชิกอย่างน้อยที่จะสามารถจัดตั้งกลุ่ม PLC ได้คือ สี่ คนขึ้นไป จากนั้นก็จะเริ่มค้นหาปัญหาและสาเหตุของปัญหา โดยปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากประสบการณ์ของคุณครูที่ได้พบเจอมา และนำมาปรึกษาแลกเปลี่ยนกัน เพื่อดูว่าปัญหาใดที่มันสอดคล้องกันและสามารถนำมาแก้ไขร่วมกันได้ จากนั้นจึงเริ่มสืบค้นเอกสารและงานวิจัย เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด ขั้นตอนนี้จึงมาก่อนการวิเคราะห์ผู้เรียน เพราะเรายังไม่สามารถพบผู้เรียนได้จริงๆ เราจึงเลือกที่จะทำการสืบค้นเอกสารและงานวิจัยก่อน โดยคุณครูได้สืบค้นข้อมูลนักเรียนจากผลคะแนนสอบโอเน็ตรายวิชาคณิตศาสตร์ ย้อนหลังเพื่อดูว่าตัวชี้วัดใดได้คะแนนน้อย แล้วจึงนำมาแก้ไขปัญหา อีกทั้งยังได้หยิบยกงานวิจัยมารองรับเพื่อให้มีความน่าเชื่อถือ อาทิเช่น การวิเคราะห์ผู้เรียนโดยพิจารณาจากแบบประเมินรูปแบบการเรียนตามแนวคิดของกาชา ลอสแมน ซึ่งได้จัดรูปแบบการเรียนรู้ตามบุคลิกภาพของผู้เรียนแบ่งออกเป็น หก แบบ ดังภาพ และผลที่ได้จากการวิเคราะห์ผู้เรียน เราจะนำมาปรับใช้เป็นแนวทางในการเขียนแผน รวมถึงจับคู่นิเทศเพื่อประเมินผลต่อไป จากนั้นคุณครูจึงเริ่มทำการวิเคราะห์ผู้เรียน ซึ่งการประชุมครั้งนี้ข้าพเจ้าและเพื่อนๆมีโอกาสได้เข้าร่วมประชุมออนไลน์ และได้ทราบรายละเอียดคร่าวๆ ขั้นตอนต่อมาคือทำการวิจัยชั้นเรียน เมื่อเราทำการวิจัยชั้นเรียนและรับทราบผลแล้ว เราก็จะเชิญคนในกลุ่มสาระหรือต่างสาระมาร่วมขยายผล รับฟังผลสำเร็จที่เราได้ลงมือทำลงไป จากกระบวนการทำ PLC ทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้น ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงการทำงานที่ต้องใช้ความสามัคคีและความละเอียดรอบคอบในการคิดแก้ไขปัญหา เพื่อจะได้ช่วยให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่ดีขึ้น อีกทั้งได้เรียนรู้การทำงานที่เป็นระบบและมีความชัดเจน ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีและมีคุณค่า ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้เมื่อไปประกอบวิชาชีพครูในอนาคตค่ะ